มองเมืองเซี่ยงไฮ้จริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ได้มีแค่เมืองเซี่ยงไฮ้นะมันมีเกาะด้วยนะ
อืมอืมอืม
คนอาจจะไม่รู้
อืม
คือถ้าขยายเข้าไปอ่ะมันจะมีประมาณ10 เขต
อ่า
10เขตใหญ่ๆนะ
อ่าเขาก็จะรวมถึงเกาะที่เกี่ยวข้องด้วย
ใช่เกาะชื่อชงหมิงไอซ์แลนด์
ครับ
ชงหมิงไอซ์แลนด์ก็จะอารมณ์เหมือนเกาะเกร็ดบ้านเราอะไรเงี้ยที่แบบweekend
อ่า
destination เราไปเที่ยวได้เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นแบบธรรมชาติ
เป็นเลเชอร์หน่อยเหรออืม อืม
ในขณะที่ถ้าตัวเซี่ยงไฮ้เองอ่ะมันจะมีมันเหมือน downtown เซี่ยงไฮ้
อ่า
downtown เซี่ยงไฮ้ในนั้นก็มีอีกยิบย่อยย่านอีกมากมายนะแล้วเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าผู่ตง
อ่า อ่า
ผู่ตงผู่ตงก็คือมาทางขวาจากฝั่งสมมติมีแม่น้ำมาทางตะวันออกเนี่ยผู่ตงคือย่านพัฒนาใหม่
อ่า ตะวันออกอืม อืม
ที่มีหอไข่มุกตึกสูงทั้งหลายเนี่ยจะอยู่ในผู่ตง
อืมอืม อืมโอเคพอเห็นภาพโซนนิ่งละ
เออ แล้วให้วาวทายว่าเซี่ยงไฮ้ใหญ่กว่ากรุงเทพกี่เท่า
10เท่า
โอ้ ประมาณ4เท่า
โอเค แต่กรุงเทพก็กรุงเทพเหมือนใหญ่แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะจริงๆแล้วขับรถ1
<laughs> 4เท่า ใช่
ชั่วโมง
เออ
อะไรเงี้ย
คือถ้าเกิดนับจากพื้นที่อย่างเนี้ยเมื่อกี้ทั้งหมดรวมเกาะด้วยอะไรเงี้ยคืออันเนี้ยเราจะเห็นแม่น้ำหวงผู่ที่มันผ่ากลางเมืองใช่ปะแล้วทางซ้ายเนี่ยทางทิศตะวันตกเขาจะเรียกว่าผู่ซี
อ่า ครับเข้าไปในแผ่นดินใหญ่
ผู่ซี ใช่ผู่ซีก็จะเรียกเหมือนว่าเป็นเมืองเก่า
อ่า
คล้ายๆเรียกถ้าเราจะพูดคำว่าเมืองเก่าเมืองใหม่อะไรเงี้ยนะผู่ซีเนี่ยคือโซนเมืองเก่าซึ่งเราอาจจะชอบผู่ซี
อ่า อืม
แล้วก็ผู่ตงก็คือฝั่งตะวันออกซึ่งสองคำนี้
ย่านพัฒนาการค้า
ใช่สองคำนี้มาจากภาษาจีน
อืม
ผู่มันคือชื่อแม่น้ำหวงผู่
อ่า
แล้วผู่ซีซีคือทิศตะวันตก
อ่า
ผู่ตงตงคือทิศตะวันออก
อ่า
มันก็เรียกกันง่ายๆแบบนี้
ขอบคุณมากวันนี้ได้เรียนศัพท์ สองคำละสี่ตะวันตกตรงตะวันออก
ซีกับตงใช่